ทำทันทีคือแตกต่างจากก่อนทำมาก ไม่น่าเชื่อนะว่าแค่การดึงหน้าดึงคอเนี่ยมันจะคืนความสาวให้เราได้มากขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะ
เราก็จะมาสรุปเลยนะครับว่าเคสนี้ทำอะไรบ้างนะครับ
อืม
เคสนี้เนี่ยมีการดึงตั้งแต่บริเวณขมับนะครับ
ค่ะ
ใบหน้าช่วงส่วนบนส่วนกลางส่วนล่างแล้วก็บริเวณคอก็คือดึง full face lift นั่นเองนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเคสที่มีความยากเหมือนกันนะครับรู้สึกว่าข้างในเนี่ยจะมีพังผืดค่อนข้างเยอะแต่ในเคสนี้จะให้ดูตรงแผลนิดนึงครับคนไข้เลือกที่จะขอให้แผลอยู่ด้านใน นะครับด้านในก็ไม่อยากให้เห็นแผลด้านหน้านั่นเองซ่อนไว้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็อ้อมมา
ค่ะ ค่ะคุณหมอ อ้อมมาอีก
ตรงนี้ก็อ้อมมา
นี่อยู่บริเวณหลังหูเลยนะ
อ้อมมา หลังหู เรามีการเลาะการดึงพวกนี้ทำให้รูขุมขนเล็กแล้วหน้าก็จะดูเนียนใสอันนี้เรามีการดึงไขมันหรือมีการจัดเรียงไขมันดึงกล้ามเนื้อมาอยู่ในตำแหน่งที่มันสมควรเป็นเราก็มีการดึงขึ้นมาดึงขึ้นมานะครับดึงจากตรงนี้ขึ้นมานะก็มาอยู่ในตำแหน่งของบริเวณ cheekbone ที่คนไข้ค่อนข้างกังวลนะในเคสนี้เนี่ยคือเขามาทำเพราะว่าเรื่องคอเลยแล้วก็บริเวณกรอบหน้าที่ตรงนี้มันมีกระเปาะแก้มที่มันดูห้อยในเคสนี้ต้องบอกก่อนว่าเคสนี้ไม่ได้ทำการเย็บกระชับกล้ามเนื้อคอหรือดูดเหนียงอะไรเพราะว่า
อือหือ ค่ะ ค่ะ
เดิมคนไข้ไม่ได้มีปัญหาตรงนี้ถือว่าเยอะไม่มาก
บริเวณร่องแก้มนะคะคุณผู้ชมขาที่เคยมีปัญหาตอนนี้หายไปแล้วนะคะ